กองทัพอิสราเอลออกแถลงการณ์ว่าหน่วยรบพิเศษปฏิบัติการจู่โจมแบบจำกัดวงต่อเป้าหมายบางแห่งในเขตทางเหนือของฉนวนกาซาโดยมีการโจมตีผู้ก่อการร้ายและโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มฮามาสซึ่งรวมถึงการทำลายฐานยิงจรวดต่อต้านรถถังเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาทั้งนี้ทหารถอนกำลังออกมาแล้วทั้งหมดเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจซึ่งมีขอบเขตกว้างกว่าการปฏิบัติการแบบจำกัดวงที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งและเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนการเปิดฉากปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลกล่าวว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ยังไม่ขอระบุช่วงเวลาชัดเจนขณะที่นายไมเคิลฮอร์ซอกเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหรัฐอเมริกากล่าวว่าอิสราเอลกำลังให้โอกาสกลุ่มฮามาสในการปล่อยตัวประกันทั้งหมดอย่างไม่มีเงื่อนไขพร้อมทั้งเน้นว่าการควบคุมตัวประกันเป็นอาชญากรรมท่ามกลางการวิเคราะห์ของหลายฝ่ายว่าอิสราเอลชะลอปฏิบัติการภาคพื้นดินในฉนวนกาซาเพื่อเพิ่มเวลาให้กับกาตาร์และอียิปต์ในการเจรจาอิสรภาพของตัวประกันราว 200 คนที่จนถึงตอนนี้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวออกมาเพียง 4 คนเท่านั้น